สวัสดีค่ะกุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์เหลืองอุทัยนะคะ วันนี้นะคะกุ๊บก็มาถ่าย Maxim ครั้งแรกนะคะตื่นเต้นมาก ดูหน้าไม่น่าจะถ่าย Maxim ใช่ไหมแต่บอกเลยนะโยว่าแบบ ถึงกับต้อง คือเผ็ดมาก เผ็ดยั่วยาวมากๆค่ะ แบบว่าสนุกสนานมากเลยถึงแม้ว่าชุดเราจะไม่ได้แบบ เอ็กเซ็กโปอะไรนะคะ แต่บอกเลยว่า inner ข้างในมาเต็ม ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็สนุกมากๆเลยได้ทำงานกับพี่ๆนะคะ ที่คุ้นเคยนะคะ ทั้งทีมสไตลิสต์ช่างหน้าช่างผมแล้วก็พี่ตากล้องนะคะ
Feel the breeze just blowing through the trees. A ghost of something in our love we don't yet.
ยังไงนะคะก็ช่วยอุดหนุนนะคะดูอุ๊ยเสื้อหล่นดูดิอยู่ดีๆเสื้อก็หล่นไปหมด ช่วยซื้อด้วยนะคะ เอาให้หมดแผงเลยนะคะ เอาแบบ 5 4 3 2 วางปุ๊บแล้ว เกลี้ยงเกลี้ยงเลยนะคะ ซื้อแจกข้างบ้านด้วย ซื้อแจกข้างบ้าน ซื้อแจกปากซอย ซื้อแจกอาม่าแล้วก็อากงด้วยค่ะอากงรู้ว่าเอ๊ะความแซ่บทุกวันนี้มันยังมีอยู่แล้วมันเป็นยังไง อย่าลืมนะคะ ติดตามด้วยนะคะ บาย สวัสดีค่ะกุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์เหลืองอุทัยนะคะ วันนี้นะคะกุ๊บก็มาถ่าย Maxim ครั้งแรกนะคะตื่นเต้นมากเสื้อหล่นดูดิอยู่ดีๆเสื้อก็หล่นไปหมด ช่วยซื้อด้วยนะคะ เอาให้หมดแผงเลยนะคะ เอาแบบ 5 4 3 2 วางปุ๊บแล้ว เกลี้ยงเกลี้ยงเลยนะคะ ซื้อแจกข้างบ้านด้วย ซื้อแจกข้างบ้าน ซื้อแจกปากซอย ซื้อแจกอาม่าแล้วก็อากงด้วยค่ะอากงรู้ว่าเอ๊ะความแซ่บทุกวันนี้มันยังมีอยู่แล้วมันเป็นยังไง อย่าลืมนะคะ ติดตามด้วยนะคะ บาย ดูหน้าไม่น่าจะถ่าย Maxim ใช่ปะแต่บอกเลยนะโยว่าแบบ ถึงกับต้อง คือเผ็ดมาก เผ็ดยั่วยาวมากๆค่ะ แบบว่าสนุกสนานมากเลยถึงแม้ว่าชุดเราจะไม่ได้แบบ เอ็กเซ็กโปอะไรนะคะ แต่บอกเลยว่า inner ข้างในมาเต็ม ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็สนุกมากๆเลย ได้ทำงานกับพี่ๆนะคะ ที่คุ้นเคยนะคะ ทั้งทีมสไตลิสต์ช่างหน้าช่างผมแล้วก็พี่ตากล้องนะคะ
To feel the breeze just blowing through the trees. A ghost of something in our love we don't yet.
ยังไงนะคะก็ช่วยอุดหนุนนะคะ